สวัสดีจ้ะพี่น้อง ข่อยก็มาผสมปูนให้สามีอีกคือเก่าเด้อจ้ะ เบิ่งเบิ่งจ้ะ คนคนคนหินกับทราย กับปูนผสมกันก่อนจ้ะพี่น้อง ก็สิ
Did you put that water before you mix them together?
ไป เอาน้ำมาเท ใส่ได้จ้ะบัดนี้ คนให้ปูนกับหินหยังมันกับทรายผสมกันแล้วก็เทน้ำใส่จ้า เพิ่นก็ถามข่อยว่า อั่น ข่อยคนผส อั่น ปูนกับทรายผสมกันก่อนบ่จั่งเทน้ำ ข้อยก็ว่า บ่ ฉันผสมคนกันก่อน จั่งเอาน้ำมาใส่ทีหลัง เพิ่นย้านข้อยเอาน้ำใส่พร้อมกัน ต้องตามสเต็ปตามขั้นตอนจ้ะพี่น้อง คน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  โคเลโคเลให้มันผสมกันจ้า ตามระบบของเพิ่นจ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดตามคำสั่งที่เพิ่นบอกจ้ะ คนไปคนไปจ้ะพี่น้อง เอาคนหน้าคนหลัง ย้ายหม้องย้ายอยู่หั้นล่ะจ้ะ คนไปโคเลโคเลไปจ้ะพี่น้อง เอาเอา สู้ชีวิตข้อยพี่น้องเอ้ย สิไปแมคโครอยู่ก็ยังได้มาผสมปูนให้สามีจ้ะ เมื่อยเมื่อย เอาบัดนี้ คนคนจ้า เอาบัดนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดแอ้มคอกหมาให้ลูกชายกกข้อยอีกเด้อจ้ะ หลังที่สองแล้วจ้ะ เฮ็ดให้ อั่น แจ็กกี้จ้ะบัดนี้ เฮ็ดให้หมาคน หมาอ้ายจ้ะบัดนี้ เฮ็ดให้น้องแล้วจ้ะ ค้ำคูณแล้ว แล้ว อั่น เฮ็ดให้อ้าย ย้านเพิ่นนั่นอยากได้คือน้องหั้นนะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น แอ้มไม้ฝาจ้ะพี่น้อง เอา เสียงอยากดังจักหน่อยเด้อจ้ะ เจาะส สกรูจ้ะพี่น้อง เอาดันดันดัน ดันซอยกันจ้ะ มันบ่เข้าก็ดันเข้าดันเข้าจ้ะพี่น้อง เอา เฮ็ดซอยเดียวจ้า เพิ่นก็เฮ็ดก่อนอิฐไป ข้อยก็มาเฮ็ดเรือนหมา ผสมปูนให้เพิ่นแล้วก็หิ้วไปให้เพิ่น ว่างแล้วก็ข้อยก็มาเฮ็ดเรือนหมาข้อยจ้ะพี่น้อง หลุดแหน่ หมุนหมุนย้ายเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจ้ะ เฮ็ดอยู่นี่ล่ะจ้ะผู้เดียว งมงมอยู่จ้ะพี่น้อง หมุนออกหมุนเข้าอยู่นี่ล่ะจ้ะ หมุนหมุนหมุน เอาหมุน จักสินอนให้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย แจ็กกี้ก็ได้สามปีกว่าแล้วจ้ะ เพิ่นบ่ได้นอนมาแต่น้อยเนาะจ้ะ คือค้ำคูณ ค้ำคูณมันยังนอนมาแต่น้อยมันก็นอนให้อยู่จ้ะ ยามหนาวแล้วจ้ะเพิ่นจั่งสิเข้าเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้า ส่องเบิ่งกล้องนำก็ได้ข้อยก็ได้เทิงเฮ็ดเทิงส่องเบิ่งกล้อง ย้านอั่นบ่ได้อัดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้ะ ไม้ก็อั่นมันบ่ส่ำกันพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่งาม อันสั้นอันยาวจ้ะ ไปซื้อเขาว่าเมตรหนึ่ง อันหนึ่งเมตรหนึ่ง อันหนึ่งเมตรสิบ อันหนึ่งเมตรห้า อันหนึ่งแปดสิบเซนก็มีจ้ะพี่น้อง ซื้อไม้เศษเขานะขายเป็นมัดนะจ๊ะ เส้นละ อั่น แผ่นหนึ่งนี่แผ่นละสิบบาทจ้ะพี่น้อง ซื้อมัดหนึ่งสิบ สิบแผ่น สิบเส้นจ้ะพี่น้อง ซื้ออั่นสองมัดจ้ะ มัดละสิบเส้น สองร้อยบาท เจาะสะ ตะ สกรูเด้อจ้ะพี่น้อง ดันซอยพร้อมจ้ะมันบ่เข้า เอา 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 หมุนจ้ะบัดนี้ หมุนน็อตเข้า มือจนโพงเบิดพี่น้องเอ้ย ขนาดใส่ถุงมือจ้ะ ขนาดใส่ถุงมือมือก็โพงจ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดเอาเบิดจ้ะ บ่ได้จ้างดอกเสียดายเงิน ได้เฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ประหยัดช่วยกัน ได้เฮ็ดได้เราก็เฮ็ดจ้ะพี่น้อง ประหยัดช่วยกันจ้า เสียงก็ดังดังพี่น้อง เสียงพัดลม เปิดพัดลมใส่จ้ะมันร้อน ร้อนขนาดจ้ะ สังกะสีมันต่ำนะจ้ะครัวหม้องนี้ เฮ็ดสูงก็บ่ได้เพราะว่าเรือนมันเฮ็ดตามมาตรฐานกับเรือนหลังใหญ่นะจ้ะพี่น้อง ได้ทีละแผ่นทีละแผ่นจ้ะ บ่มีไผจับให้ เพิ่นก็ก่ออิฐของเพิ่นเนาะ บ่มีไผจับให้ ข้อยก็เฮ็ดของข้อย ดัน ดันเข้าอยู่นี่ล่ะจ้ะ เอา ดัน เจาะแล้วก็หมุน หมุนน็อตใส่จ้ะพี่น้อง ทีละแผ่นใส่ทีละแผ่นจ้ะ เจาะเจาะอันสกรูแล้วก็เอาออก นำทางนะจ๊ะ เจาะนำทางแล้วก็หมุนน็อตใส่จ้ะ หมุนน็อตใส่ได้ทีละแผ่นละแผ่นใกล้สิแล้วจ้ะพี่น้อง มันสิได้ทาสีแล้วจ้ะนี่ สีเหลือหลายหลาย สีเฮ็ดทาเรือนน่ะจ้ะมันเหลือหลายจ้ะพี่น้อง ผสมเอา ผสม ตามที่มีแล้วก็ทาจ้ะ เพราะกัน ฝนสาดฝนชื้นบ่ให้มัน ผุให้มันเพาะเนาะจ้ะ ให้มันอยู่ทนทนจ้ะ ย่างหาเครื่องมืออีกก่อนจ้ะพี่น้อง เอา
พี่น้องกำลังใจของข่อยนะ เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งจ้ะ เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งเดี๋ยวน้ำลูกก่อนอาเจ๊เจ๊ดูทำอะไรนอนเฝ้าแม่ใช่ไหม น้องนอนเฝ้าแม่ใช่ไหม พักเบรกกันพี่น้องเล่นกับลูกกันอะเจ๊เจ๊อะเจ๊เจ๊อะเจ๊เจ๊นะลูกข่อยกำลังใจข่อยได้พี่น้องดึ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 งเดี๋ยวพัดลมให้พร้อมนะพี่น้องเย็นต้วยต้วยข้างหลังกับพัดลมมักไง เอ๊ะเข้ากล้องกับแม่เนี่ย ตึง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  กำกืนกำกืนทำอะไรลูก ความสุขของข่อยนะพี่น้องนะแต่ละมือนะ เห็นงานมาเมื่อยก็ไม่หยอกลูกนะ แม่จะสร้างบ้านให้พี่แจ๊ค คำคูณก็เลยนอนเฝ้าแม่ใช่ไหมลูก เมื่อคืนในฝนตกแค่เอาขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนระเบียงเพื่อนเพื่อน อีโตนมัน ว่าหนูอาบน้ำเมื่อวานนี้สะอาดแม่ก็เลยเอาหนูขึ้นตั้งบนหนูขึ้นตั้งบนเอาหนูขึ้นตั้งบนจำจูนอาจำจูนอาจำจูนนะตีนบ้างไงพี่น้องมึงดู ตีนบ้างไงมึงจ๊ะ โอ้ย เศร้ามีแห้งเบรกกันพี่น้องมึงผม ฮ้อนห่อนเมืองไทยก็ได้นะจ๊ะ เมื่อย
กำคืนหนูมีไฟบ้านแล้วนะลูก Where is it? โอเค Do like this, standing. Standing like this better. คำคุณหนูมีบ้านแล้วนะ มีไฟแล้วนะลูก ติดไฟให้ลูกก่อนพี่น้องเอ้ยอย่างจะน้ำลูกน้ำเต้าน้ำผัวแล้วแต่ละมือแต่ละเว้นคอยอ่ะ It's a hell. ห้อยอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยโอ้ยคือบ่ได้แล้วบัดนี้แม่มันบะอันนี้บะคำคุณโอ้อยากจะน้ำลูกน้ำเต้าน้ำผัวแหละแต่ละมือข่อยค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยทางก่อนซะเนาะคำคุณเอ้ย
Do the tyres first, then just hook it on.
Yeah. Good now, honey. โอเค better now. คำคุณมาดูลายนี่แล้วหนูมีไฟบ้านแล้วเลยคำคุณ Let's I take him come. Just a minute. คำคุณ Just a minute. Leave here.
It's still recording.
Not stop yet. Oh.